One two three โอเค
ขายเพิ่มครับ
No problem, no problem. Hello. One two one two three. No problem, no problem.
Thank you. Thank you so very much. Thank you.
Okay, okay, okay.
He's beautiful.
Yeah.
Beautiful. Yeah.
พลายงาม
นี่จะถ่ายป้อนสับปะรดต่ออีกก็ได้พ่อ
ฮะ
ถ่ายป้อนสับปะรดอีกต่อ
เออ ขอบคุณนะครับ นักท่องเที่ยวแวะเข้ามาถ่าย แป๊บเดียวครับผม คงจะ โอเค บ๊ายบาย คงจะมีธุระไปต่อนะครับผม ก็บ้านนิชาดาครับยินดีต้อนรับนะครับผม โอเค
สวัสดีครับ อยู่ครับในช่อง Fuji Channel ครับ <laughs> ตอนนี้ก็ ฝนตกหนักครับ โอ้ คุณพ่อกำลังทำงานครับดูครับน้ำแฉะมากครับ ถึงหน้าห้องครับผม เข้าห้องนิดหนึ่งครับผม บรรยากาศครับ โอ้โหฝนตกหนักมากตอนนี้ต้นอ้อกำลังเล่นกลครับผม ตอนนี้ต้นอ้อเล่นกลให้ดูแล้วครับผม แต่ว่าถ่ายไม่ทันตอนกำลังเล่นหนักๆนะครับ โอ้โห ฝนช่วงนี้ตกบ่อยนะครับผมฝนตกบ่อยมาก มีเสียงฟ้าด้วยครับ <laughs> เดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างสักหน่อยครับผม คุณพ่อ มีแต่มอมแมมเลยครับผม มันสามมอมแมมทั้งตัวเลยครับ อันนี้ก็รั้วนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังทำรั้วด้วยนะครับฝนตกก็ ทำหยุดๆนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศแฉะหมดเลยครับผมทางนี้แฉะหมดเลยครับ โรงช้างก็แฉะด้วยครับผม ตอนนี้คุณพ่อก็กำลังทำความสะอาดครับ คุณพ่อกำลังทำความสะอาดอยู่ครับ <laughs> สแตน <laughs> ลื่นครับผมลื่น อันนี้ยาให้เอามาให้นี่ บอก โรงช้างก็แฉะนะครับผมเดี๋ยวจะ เอาคุมาสาดออกให้นะครับ ดูใครงามสงสัยคิดถึงแม่ๆนะครับ ไม่ ถ่ายคลิป จุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บเออจุ๊บ
ไปเพจก็ดูพ่อเก็บทิ้งเลย
เอ้า ดูครับดู ดู
นะ
ฮะ
ไปเพจตรงนี้ก็ดูพ่อไปทิ้งเลย
พายงามชอบโยกนะครับผม
ขึ้นน้ำเต็มทุ่งเลย
ดูครับ วันนี้ฝนตกจะคึกไหมนี่กลางคืนนี่ฮะ วันนี้ก็เพิ่งใส่ปลอกงาให้นะครับผมช่วงเช้าครับ เพราะว่า ช่วงนี้อยู่บ้านครับผม ก็ ใส่ไว้นะครับออกงานก็ค่อยถอดนะครับ รักษางาครับผม ดูครับผมขนสีขาวนะครับขนงวงก็เป็นสีขาวครับผม พายงาม ขนสีขาว แถวข้างบนนั้นก็สีขาวนะครับ อันนี้ไม่ใช่มันเริ่มใหญ่พอขึ้นมัน ไม่ใช่มันเริ่มใหญ่ขึ้นหรอ เนาะ อันนี้นี่แผล อันนี้มันกับ ใหญ่ขึ้นนิดหน่อยนะครับผม
อะไรยังไง
เพราะว่า เขาก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ตอนซื้อมาแล้วนะครับผม
มันก็ยังไงล่ะ ว่าจะหายรอบนึงแล้วนี่
แต่ว่ามันใหญ่ขึ้นมันเจ็บด้วย
เจ็บด้วยมันเป็นเนื้องอกเนาะมันก็เป็นอย่างนี้แหละ เอาปรับ มันมาแตกออกนี่มัน
หางก็เริ่มยาวขึ้นแล้วครับผม หางเริ่มยาวแล้วครับเพราะช่วงนี้เขาไม่เล่นหางตัวเองเท่าไหร่นะครับ ขนขาก็สีขาว อ้วนอ้วน โอ้ เดี๋ยวให้ไอ้น้องดางปิดคลิปหน่อยนะครับผม น้องดางครับ ปิดคลิปก่อน ปิดคลิป ปิดคลิป เอากล้องมันเป็นอะไรเบลอๆ เนี่ย กล้องเบลอๆ ครับผม หรือว่าเธอไม่ชัดเจนครับ <laughs> ไม่ กล้องมันเป็นเบลอๆ เหรอ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวไปทำงานช่วงเย็นก่อนนะครับ ก็จะอัพคลิปให้ลงให้ชมเรื่อยๆ นะครับผม ฝากกดเป็นกำลังใจให้ช่อง Fuji Channel ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ